ออกมาแล้วออกมาโชว์ความสวยงาม ความหล่อเหลา นะความหล่อเหลา ตามลักษณะของช้างใหญ่ ที่สวยงาม นะเดี๋ยวเราจะค่อยๆตามเข้าไป นะครับเดี๋ยวตามไปงี้ค่อยๆตาม ดูว่าเขาจะไปทางไหน <laughs> เออ มันก็สวยงามไปอีกแบบ หูรูนี่เป็นช้างที่ไม่กลัวใครจริงๆนะไม่กลัวใคร นะเป็นช้างที่สวยงามฉลาด หลักแหลมนะ รู้จักการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นรั้วไฟฟ้าเป็นอะไรเนี่ยเขาแก้ปัญหาได้หมด นะก็ จัดว่าเป็นช้างชั้นครูชั้นบรมครู นะ ก็สุดยอดช้าง สวยงาม แล้วก็เป็นช้างที่ค่อนข้างจะเก่ง ถ้าอย่างนี้นี่มีโอกาสที่จะไป เล่นน้ำนะครับไปเล่นน้ำที่สระ บึงโคจสาร อันนี้ก็ อาทิตย์ก็กำลังจะตกดินตอนนี้ก็หกโมงสิบนาที หกโมงสิบนาที เดี๋ยวถ้าเขาไปเล่นน้ำเราก็จะเก็บภาพการเล่นน้ำสวยๆงามๆนะสำหรับช้างตัวเดียวเพราะหูรูนี่เวลาเล่นน้ำนี่เล่นนานนะครับเล่นน้ำนานมาก ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลย ถ้าไม่รีบร้อนปกติแล้วก็จะเล่นประมาณสามชั่วโมง ก่อนนอน ก่อนออกหากินก่อนนอนเนี่ยจะเล่นน้ำก่อนเป็นประจำ เป็นช้างที่รักความสะอาด นะก็ มันเป็นความสวยงาม ก็ ใครที่จะดูก็ศึกษาพฤติกรรมให้ดีนะครับสำหรับช้างป่าไม่ว่าจะช้างป่าที่ไหนก็ตามมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะ ระยะห่างเท่าไหร่ที่จะปลอดภัยเท่าไหร่ไม่ปลอดภัยไอ้ตรงนี้ต้องรู้นะครับ ถ้าไม่รู้นี่ลำบาก นะ ก็ ปกติ ก็สามสิบเมตร นะแต่ถ้าเดินเนี่ยสามสิบก็ยังไม่ปลอดภัยนะ เพราะช้างเขารู้เหงื่อของเราที่ออกมาเนี่ย มันจะมีฮอร์โมนบางอย่างบ่งบอกถึงความกลัว หรือไม่กลัวนะ ช้างเขาเนี่ยมีประสาทในเรื่องของการรับกลิ่นดมกลิ่น นะก็สามารถที่จะจับได้ว่าคนคนนี้กลัวหรือไม่กลัว ถ้ากลัวเขาก็จะ กระตุ้นเลย กระตุ้นตาม แล้วก็อาจจะทำร้ายได้ หรือคนที่ เคยทำร้ายเขามาก่อน โดยเฉพาะพวกที่ใช้ระเบิดปิงปองอะไรเนี่ยมันจะมีกลิ่นของดินปืน ติดอยู่กับตัวเวลาเขาดมเขาจะรู้ทันที ดังนั้นโอกาสที่จะ โดนเขาทำร้ายก็สูง ดังนั้นก็ ต้องระวังต้องศึกษาพฤติกรรมให้ดีนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับเราก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนักแต่ก็ เราอยู่กับเขามา เจ็ดแปด ปี ก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี นะก็ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะจะได้ นำไปปรับเปลี่ยน เทคนิควิธีการ ติดตามช้างป่า ไม่ว่าจะโขลงไหนก็ตามก็ไม่แตกต่างกันนัก นะก็ดูกันได้สบายๆนะครับ <laughs> อ่าเนี่ยท่าน ท่านหัวหน้ามาละ ท่านผู้จัดการเสด็จทุยอวนนะครับหัวหน้า สวนป่าเขตบ้านโป่ง
นึกว่าเข้าไปซอยกลางไปแล้ว
ไม่เมื่อกี้มันเดินออกไปนู่น ไปเจอพอดี เออเดินออกไปข้างนอกก็เลยไปดักมันก็เลยเดินย้อนกลับมา <laughs> เดินเข้าไปตรงนี้แล้วก็เดินออกมาเนี่ย เออมีคนรู้จักมาละ เนี่ยเพิ่งเพิ่งจะเข้าฝันผมเมื่อวานนี่เอง เออไปเข้าฝันว่าไม่มาดูมาแลกันเลยนะนานแล้วอ่ะ ก็ไม่คิดว่าจะเจอเจอจนได้ อุตส่าห์ไปเข้าฝัน มันมันมีชุดที่อยู่ประจำไงลูกอ่อนอ่ะ กล้องผมเสียไปแล้วเอามาเปิดเมื่อกี้ไม่ติดละ ไม่ได้ใช้นานมันมันร้อนด้วยมั้งอยู่ในรถตลอด